ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่คู่สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง Pora Paroi ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้เฮาก็อยู่ นำหลวงพ่อใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะหลวงพ่อใหญ่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็ สันจังหันเช้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หรือว่ากินข้าวเช้าเนาะค่ะอยู่นำปู่ใหญ่ ค่ะนี่แหละค่ะวัดปู่ใหญ่เฮา ก็สิเป็นอีหยังที่ว่าพุ่นนะพี่น้องค่ะ ต้นสักนี่ก็เป็นบ่แม่นน้อยๆไร่นะคะพี่น้องค่ะต้นสักเพิ่นปลูกนี่โอ้ เพิ่นอนุรักษ์ธรรมชาติพี่น้องค่ะเมื่อเช้านี้ก็ไปเก็บเห็ดปวกแต่เช้า กับแม่ซี่สายยะเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับ FC แฟนช่องที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วก็ ขอคนกำลังใจคนละ3ไลค์3แชร์เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่แหละความอุดมสมบูรณ์เป็นป่าเป็นหยังนะคะพี่น้องเนาะ ต่างๆนานาค่ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะ ที่400กว่าไร่นะคะพี่น้องค่ะ ของปู่ใหญ่เฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะที่400กว่าไร่ค่ะพี่น้อง พูนทางพุ่นก็สิเป็นปู่โสมนะคะพี่น้องค่ะปู่โสมเฝ้าทรัพย์ได้ทางพุ่น ทางนี้ก็สิเป็นองค์คุณเนาะค่ะอันนี้ต้นโพธิ์ต้นไทรไก่กลาง นะคะทางพูนค่ะพี่น้องค่ะ ให้ว่าผืนป่านี่ ส่วนมากปู่สิอนุรักษ์ โอ้เบิ่งเห็ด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  ขอบคุณแม่ขอบคุณว่ายังแม่เดี๋ยวย่างไปแม่เดี๋ยวย่างไปเก็บภาพงามๆก่อน ค่ะพี่น้องเด้อเพิ่น สิ ใจดีค่ะพี่น้องค่ะผู้บางอย่างเนี่ยเพิ่นก็โหเว้าภาษาอังกฤษ แปลเคยเป็นล่าม สัมภาษณ์ฝรั่งให้แอดอยู่เด้นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง สิติดนี่ ต้นไทรนี่แหละที่ว่าเฮ็ดไว้เป็นหยังค่อยเฮ็ดคือครูบาอาจารย์เป็นหยังค่อยเน้นต้นไทรพี่น้องค่ะมันใหญ่ขึ้นมาพี่น้องเอ้ยเป็นฮ่มหมดเด้นี่พุ่นน่ะพี่น้องค่ะ สะออนความงาม ของธรรมชาติ ค่ะมานี่ก็ พอดีมากมาก อุดมสมบูรณ์ป่านี่ ในพะยางบ่มีแต่ต้นไทรต้นไก่ต้นกะ นี่เฮ็ดเป็นองค์คุณเนาะ
ไอ้นาเรือในรถนู่น ตากแค่ต้นมาสอบต้นหัววายแล้วไม่มา
อย่าโดดสิ
ทุกสาขาของปู่ใหญ่สิเป็นลักษณะนี้เบิดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ทุกสาขา สาธุ สาธุ ทุกสาขาของปู่ใหญ่สิมีโรงทานเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เช้า เพลเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง พี่น้องคะ นี่เขตสุขาวดีพี่น้องคะ อันนี้ที่เฮาสิเข้าไปบ่อจระเข้พี่น้อง อันนี้สิพาพี่น้องไปสู่หยังก่อนล่ะ สู่บ่อจระเข้นะคะพี่น้องเด้อ <coughs> นี่ล่ะเวลาวันที่ 16 กับวันที่ 1 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดได้มาบำเพ็ญอาหารจระเข้นี่พี่น้องคะ อานิสงส์ใหญ่พี่น้องคะ บุญพลิกชีวิต บุญพลิกชีวิตจังใดที่พี่น้องหลายๆคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ได้มาให้อาหารจระเข้แล้วเพิ่นก็สิได้แบบชีวิตเปลี่ยนชีวิตพลิกไปในทางที่ดีค่ะพี่น้องค่ะ จากสิ้นเนื้อประดาตัวมีบางคนมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พอแต่ได้มาบำเพ็ญอาหารจระเข้เท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องคะนี่ เพิ่นมาบำเพ็ญอาหารจระเข้ แต่ว่าของหลวงพ่อใหญ่เฮานี่ สิมีดีจังใดติค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าเพิ่นบำเพ็ญแค่เดือนละสองเทื่อ เบิ่งโลดพี่น้อง ขนาดเพิ่นกินเดือนละสองเทื่อเด้นี่ บ่มีตัวจ่อยจักโตพี่น้อง มีแต่โตเป่งๆ นี่ เบิ่งชัดๆเลยเนาะค่ะพี่น้องนี่ นี่ละ มีแต่โตอุดมสมบูรณ์ กินเดือนละสองเทื่อนี่ก็แค่นั้นหนึ่งเด้อพี่น้องค่ะ ก็แค่โครงไก่สองโครงหนึ่ง โครงหนึ่งซ้ำไหม ลางโตเอาโครงเดียวเนาะ สาวอ่อนเนาะ ลางโตเอาโครงเดียวแล้วก็ลงเลย อ้าว สาละวันไก่ทอง โชคโชคหมานหมาน อันนี้มากกว่า 500 ตัวพุ้นนะคะพี่น้องค่ะ อยู่นี่ ขอให้อานิสงส์เกิด นี่แหละค่ะ ตอนฝึกแยกร่างก็สิมาฝึกอยู่นี่แหละพี่น้องนี่ ในแยกแท้นะคะพี่น้องเนาะ อันนี้เว้าอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้เว้าหยอกพี่น้องเด้อ นี่เว้าอีหลี พุ้นมาน่ะ สาวอ้อ เพิ่นขึ้นฮอดเจ้าเด้อ ขึ้นมาหาละ อ้าว พุ้นน่ะขึ้นมาโซ่อยากออกกล้องพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวผู้ข้าหยุดยูทูบไว้สิถ่ายคลิปสั้นก่อนพี่น้อง ค่ะ ลูกศิษย์ลูกหาปู่ใหญ่เฮานี่ มีทุกจังหวัด ฮอดต่างประเทศเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ต่างประเทศเพิ่นก็มาบวชมาหยังเนาะ สาวอ้อเนาะ ฮอดฝรั่งฝรั่งพุ้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ขนาดกินแค่พี่เบิ้มขึ้นมาโชว์ตัวหน่อย ผุ่นแม่นได้ในอ่อนลอย
แม่นบ่ใหญ่กว่าหมู่ล่ะ
เออใหญ่กว่าหมู่เจ้าฝูงสิมีพี่เบิ้มเนาะค่ะเป็นจ่าฝูงอยู่นี่
พุ่นน่ะใส่พุ่นอยู่เทิงพุ่นบักใหญ่เลยแม่
บ่โอ้พุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอดสิซูมไปเด้อพี่น้อง
เป็นไรกันแม่
โอ้โหโอ้ที่เด็ดเลยเนี่ยเออเออพุ่นน่ะ
กล้องไม่เห็นเนาะ
เห็น
เห็นเนาะ
โอ้สุดยอดสุดยอด
อันนี้นะคิดว่าได้อาหารเนาะมันมีอาหารมาให้แน่เนาะ
เออบ่ได้กินฟรีเดือนละสองเทื่อเนาะโอ้พุ่นพี่น้อง
รอวันที่16นะ
ตามระเบียบนะจ๊ะสรวัน
นะจ๊ะ
เลขมึงดูสาวเออเห็นตัวใดบ่น่ะ
กลางวันอ้าว
พูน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 พี่เบิ้มขึ้นมาโชว์ตัวหน่อยพี่เบิ้ม พี่เบิ้มให้ FC เห็นหน่อย ขึ้นมาหน่อยจ้าขึ้นมาหน่อย โอ้ของแท้เลยเด้อนี่พี่น้องบ่แม่นของปลอมนี่นี่ของแท้ย่างงมงมอยู่นี่บ่แม่น AI เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ของแท้แน่นอนค่ะบารมีหลวงพ่อเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นเลี้ยงคนนี่พุ่นใช่ล่ะเพิ่นเลี้ยงคนนี่63สาขาต้องมีโรงทานทุกสาขาพี่น้องค่ะหลวงพ่อเพิ่นสิเน้นบ่อนหลับบ่อนนอนนี่แบบเอาไม้ไผ่เลี้ยงเลี้ยงนอนเลยพี่น้องเพิ่นบ่ได้ติดโกติดโหลเพิ่นเน้นปลูกป่าเน้นซอยเหลือเลี้ยงสัตว์พี่น้องค่ะเลี้ยงสัตว์ต่างๆนานาเนาะค่ะเพิ่นน่ะบ่แม่นภาพ AI เด้อพี่น้องเนี่ยของจริงแท้แน่นอนนะคะพี่น้องเพิ่นไม่ใช่ภาพตัดต่อนะคะภาพจริงๆค่ะพี่น้อง
จริงๆตัวเป็น
ภาพจริงๆตัวเป็นๆสาวอว่านี่ๆขึ้นมาโชว์เด้อพี่เบิ้มพี่เบิ้มอยู่ไหนขึ้นมาโชว์หน่อย FC อยากเห็น ขึ้นมาโชว์ตัวหน่อยพี่เบิ้มจ้าสาวออซื้อไปไหมขึ้นไหนพี่เบิ้มขึ้นมาดูสื่อกิจสื่อกิจพี่น้องอันเน้นเน้นสื่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะเน้นสื่อจักตัวใดพี่เบิ้มบ่พี่เบิ้มแล้วพี่น้องเออข่อยเลี้ยวเบิ่งตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันใหญ่คือกันเบิดเลยเด้อพี่น้องพุ่นน่ะตัวนี้แห้งจังพี่น้องคืออลังการงานสร้างเลย ให้ว่าเด็ดสุดๆ นี่ก็สิเป็น 997 996 แค่นั้นนะคะพี่น้องเนาะ สามตัวพลิกชีวิตค่ะพี่น้องค่ะ สามตัวพลิกชีวิตเนาะ สามตัวนี้สามารถพลิกชีวิตได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เสนอเป็นแนวทางฝากต้อน เงินในกระเป๋าเฮา ก่อนสิหยิบสิจับอีหยังก็ให้พิจารณาไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าแอดมีหน้าที่นำเสนอ พ่อแม่พี่น้องมีหน้าที่วิเคราะห์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ พิจารณา ใช้ดุลพินิจนะคะ นี่ล่ะคือจั่งแอดนี่พาไปเบิดทุกหม่องทุกบ่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็อันใดมันเป็นตาลงทุน พี่น้องก็ค่อยลงทุนเนาะค่ะ บ่แม่นสักแต่สิคอมเมนต์มาเนาะค่ะ เฮาถ่ายบางเทื่อบางสิ่งบางอย่าง เอฟซีอาจสิบ่เคยเห็น เฮาเป็นสะพานบุญ เฮาเป็นบ่อนแนะนำที่ว่าเอฟซีเป็นตาไปปฏิบัติธรรมวางใด วางใดเป็นตาเฮ็ดให้ครอบครัวเฮาฮุ่งเฮาเฮืองเฮาเหลืองเฮาเหลื่อม พี่น้องก็ค่อยไป บ่อนใดไปถ่ายทำเจาะเฉพาะแนวทางก็ให้พิจารณา คือคำสุภาษิตเพิ่นยังบ่ลืมนะคะพี่น้องเด้อ เชื่อความพระเสียสะเสียทราย เพิ่นว่านะ เชื่อความฝันเสียพันเสียหมื่น เชื่อผู้อื่นเสียหมื่นเสียแสน เนี่ยนะพี่น้องคะ มันก็ยังใช้ได้ อันที่แอดเสนอไปนี่ ถ้ามันตรงว่า โอ้ สามตัวนี้นี่ เตรียมเป็นเศรษฐีนี่ มักคักเลยเว้ย นำแอดพรนี่ ก็ค่อยไปหยิบไปจับลอตเตอรี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพราะฉะนั้นเฮาเบิ่งเพื่อให้มันเป็นความรู้ เบิ่งเพื่อความเพลิดเพลิน จั่งซี้แหล้วนี่ ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดบุญพลิกชีวิตนี่ก็มานำกัน อันนั้นถ้ำจระเข้เด้อ เพิ่นออกมาจากถ้ำนำ นี่ นี่ เพิ่นสิมุดเข้าไปในนี้เด้อพี่น้อง เห็นบ่ เสียงปู่ใหญ่เด้อนี่พี่น้อง เพิ่นกำลังเว้ามา บรรยายธรรม แอดมาบ่อจระเข้เนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่ เบิ่งเอาพี่น้อง บ่ธรรมดา นี่ล่ะ ถ้าที่เด็ดฝากต้อนก็อย่าลืมค่ะพี่น้องค่ะ พ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะ โอ้ย นี่ล่ะ ให้อาหารแค่เดือนละสองครั้งเนาะค่ะ แต่ปรากฏว่าสุดยอด เป็นจระเข้บำเพ็ญค่ะพี่น้องค่ะ บำเพ็ญบ่บำเพ็ญนี่ คันเฮาไปใกล้ๆ เพิ่นก็ลองเบิ่งตั๋วเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะ เอา ที่เด็ด พี่น้องคะนี่ เอา สุดท้ายนี่ก็ขอให้เอฟซีแฟนช่อง ปรารถนาเงินให้ไหลกอง ปรารถนาทองให้ไหลฮอม ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดบ่ผิดต่อกฎหมายบ้านเมือง ก็ขอให้พลันสำเร็จ พลันสำเร็จค่ะ ขอให้โชคดี มีชัย มีเงินใช้ตลอดปีตลอดไป สุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีจ้า